สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาตัดตะไคร้นะคะ เอาไปทำไส้อั่ว เราก็มาเอาตะไคร้ก่อน อันนี้มันขึ้นโคนแล้วมันหักง่าย ใช้ตะไคร้เยอะ และแต่ความชอบ อันนี้ไม่เน้นนะคะว่าจะใส่ ประมาณไหนชอบเยอะก็ใส่เยอะ แต่ของอ้อมจะใส่เน้นแบบสมุนไพรเยอะๆ เราก็ตัด เราก็ทำการตัดใบออก ได้แล้วค่ะตะไคร้ 1กำมือ แล้วเราก็ไปเก็บ ใบมะกรูดต่อใบมะกรูดอยู่ใกล้ๆกันใบมะกรูดอยู่ใกล้ๆกันเลย ตรงนี้ ใบมะกรูด ขอหักไปเป็นกิ่ง ทางไหนดี น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะหอมแกะกระเทียมกันต่อ นี่ต้องแกะหอม หอมแดงเอาเลยตามที่ชอบเลยนะคะคุณชอบหอมเยอะเยอะ ใครที่ชอบใส่หน่อยใส่เป็นใส่เป็นที ก็ไม่อยู่ไส้กรอก ก่อนจะไปผสมหมูนะคะ เราก็มาทำการแช่ ไส้เทียมคอลลาเจน อันนี้มีตา ฮาลาลด้วย อิสลามกินได้ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็กะเอาว่าจะเอาเท่าไหร่ มันเยอะนะคะเนี่ย มันเยอะได้เยอะมาก ได้ยาว แช่สักประมาณ 4-5 นาที อาจจะไม่ถึงอ่ะ เพราะเขาบาง เราค่อยแช่เพิ่มก็ได้ เอาทีละน้อย เดี๋ยวใช้ไม่หมด แช่ไม่กี่นาทีเอง เราก็จะไปทำการผสมหมูกันต่อค่ะ เราก็จะทำการผสมหมู เอาเครื่องปรุงทุกอย่างมารวมกัน อันนี้ใช้หมู1 กิโล เป็นหมูบด เพราะว่าเขาจะติดมัน ต้องเป็นหมู ไม่งั้นก็หมู3ชั้นก็ได้นะคะ 3ชั้น เอาไปบด เอาไปสับให้ละเอียด เพราะหมูติดเขาจะอร่อยแล้วมันจะไม่แข็ง ใส่เกลือป่นนิดหน่อย อันนี้ กะกะได้ ค่อยๆใส่ไปก่อน เราค่อยชิม เอานิ้วแตะๆชิม เพราะว่าสูตรอ้อมก็จะไม่ฟิกว่า ต้องกี่ช้อนโต๊ะ เพราะว่าไม่ได้ตวงเนาะ อันนี้ใส่ผงปรุงรส ใส่คน อันนี้ซีอิ๊วขาว ถ้าสำหรับที่ ใครที่ใช้ไส้หมูอ่ะ ให้เอาไส้หมูไปล้างก่อนนะคะ ไส้หมูไปล้างทั้งข้างนอกทั้งข้างใน ล้างให้สะอาดคลุกเกลือ คลุกเกลือแล้วก็ล้างล้างล้าง แล้วตอนทำเสร็จ แล้วก็ ก่อนจะย่างอ่ะ ให้คลุกกับซีอิ๊วขาว สีเขาจะออกมาสวย แล้วเราก็ใส่ ส่วนผสม ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ มี หอมแดง หอมแดงก็ใส่ลงไป แล้วก็ กระเทียมสับ อันนี้มันชิ้นเล็ก อ้อมเลย โขลกเอา ถ้ามีกระเทียมชิ้นใหญ่เนาะ กระเทียมจีนอย่างเงี้ย หั่นได้ อันนี้ตะไคร้เอาไปบด เอาไปปั่น หั่นแล้วเอาไปปั่น ไม่งั้นซอยบางๆก็ได้ แต่อันนี้กลัวมันหยาบเกินก็เลยเอาไปปั่นให้ละเอียด เขาจะหอมหอมมากหอมตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอย ใส่ลงไปหมดเลย ใครไม่ชอบอันไหนลดได้ตามความชอบเลยนะคะ อันนี้เพราะว่าไม่เกี่ยวกับรสชาติ มันอยู่ที่ กลิ่นแล้วก็สีสันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เน้นเหมือนสมุนไพร เราก็คลุกคลุกคลุก เขาก็เข้ากันแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าชิมก่อน ใช้นิ้วแตะแตะแตะนิดหน่อย อันนี้ก็ พอดีแล้ว ใส่เยอะกว่านี้กลัวเค็ม ขอให้ออกปลาแรมปลาแรมหน่อยเพราะว่าเขาก็จะแห้งอีกเนาะ ก็จะแห้ง ส่วนอันนี้ ได้ที่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็เอาพักไว้ เอาขึ้นจากน้ำ เราจะมีน้ำ ได้ยาวมาก เอาขึ้นจากน้ำไว้นะ ขึ้นจากน้ำพักไว้เลย แล้วเราก็จะมาตัดเชือก ใช้เชือกไว้มัดสำหรับมัด เชือกอย่างนี้นะคะ อย่างนี้เลย เชือก ตัดไว้ โดนกล้อง เอาพอประมาณที่มัดได้อะค่ะ แล้วแต่เราว่าเราจะทำไส้ขนาดยาวไหม ทำกี่เส้น ทำขนาดสั้นเราก็ตัดเยอะหน่อย ถ้าทำไส้แบบยาวๆเลยอะ ทำเหมือนไส้กรอกอีสานอย่างเงี้ย เราก็ตัดเยอะหน่อย ตัดหลายๆเส้น อันนี้ก็ ตัดเผื่อไว้เนาะ เราก็ตัดเผื่อไว้ ตัดเผื่อไว้มัด เราก็จะมาทำ ใครที่ไม่มีเครื่องยัดใช้ช้อนยัดก็ได้นะ อันนี้ของอ้อมพอดีว่าทำบ่อยก็เลยซื้อไว้เนาะ เป็นเครื่อง สำหรับยัด เดี๋ยวใครที่ไม่มีเครื่องยัดเนาะ เดี๋ยวอ้อมจะยัดช้อนให้ดูก่อน นี่วางไว้ก่อน เราก็เอาไส้ มาวาง แล้วก็มัด มัดท้ายก่อน มาตรงนี้เราก็จะกะดูว่าเราจะเอาประมาณเท่าไหร่ เอายาวแค่ไหน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาแค่นี้ อันนี้กองไว้ก่อน สำหรับใคร ที่ไม่มีนี่นะ ยัดช้อนยัดแบบนี้นะ เอาช้อนแหย่เข้าไปแบบนี้ อันนี้ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่า ใช้ถุงแล้วไม่สะดุด แล้วก็ยัดลงไปแบบนี้ ยัด แบบนี้ ค่อยๆยัดลงไปเรื่อยๆ อันนี้สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องยัดไส้กรอกเนาะ ใช้ช้อนแบบนี้ก็ได้ หรือเขาก็จะมีกลวยเฉพาะกลวยเฉยๆ กลวยน้อยเป็นกลวยเล็กๆ เอาไว้สำหรับยัด กลวยเขาจะประมาณแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันจะสั้นเนาะ มันจะสั้น อันนี้สำหรับใช้เครื่อง อันนี้ก็ยัดให้ดูประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะใช้เครื่องยัดจะได้เร็วๆ ใช้เครื่องยัดเราก็ทำไงอะ ทำแบบนี้ก่อน เราใช้กลวยใหญ่ แล้วเราก็ปิด รู้สึกจะเปื้อน นี่ เราก็จะต่อกลวย ตรงนี้เราก็ไว้ดันตรงเนี้ย เราก็จะใส่หมูได้ อันนี้อ้อมขอแทรกวิธีการใช้อันนี้ก่อนนะคะ เกลียวมันมีเกลียวตรงนี้ เกลียวก็หมุนขึ้นมาให้สุด แล้วก็ใส่หมูเข้าไปให้เต็มกระบอก แล้วเราก็หมุนปิดฝา ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้แบบนี้ เพราะเมื่อกี้ ไม่ได้ใช้นานเลยลืม วิธีใช้ แล้วก็หมุน หมุนหมุนหมุนลงไปเลย หมุน หมุนแล้วหมูเขาก็จะออกเห็นไหมคะเขาจะออกเรื่อยๆ เราก็หมุนหมุนเกลียวไปเรื่อยๆ หมุนเกลียวแล้วก็ดัน ดันออก ถึงจะเห็น ทำจนสุดเกลียว สุดแล้วสุดเกลียวเขาก็จะอยู่ข้างนี้เนาะ แล้วก็ ลองดูข้างใน จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเราก็ดึงขึ้นมา หมูข้างในก็จะเหลือนิดเดียว เหลือตูดๆเหลือตูดๆ แล้วก็ดัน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 ให้สุด หมดแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ น่าจะพอแล้วนะ ดูกันนะ เราไม่ให้มันแน่นมากให้มันแบบ ประมาณว่าเหี่ยวๆเลยอะ ประมาณนี้ แบบนี้เลยเหี่ยวๆ อันนี้ก็จะใส่เพิ่มอีกนิดหน่อย ต้องทำเหี่ยวๆไม่งั้นเขาจะแตก ทำแบบนี้ กลัวมันแตก ใช่เพราะมันต้องทำเหี่ยวเหี่ยวมาก ไม่ต้องยัดแน่นเลย ไม่งั้นแตก ระเบิด เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอบดูก่อนอื่นเราก็ต้องมัดก่อนนะมัดหัว ต้องมัดหัวท้ายนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วเราก็จะพา ไปอบนี่ใครมีเตาย่างเตาได้นะ แต่อันนี้ อ้อมจะใช้อบหม้ออบลมร้อนเดี๋ยวเราไปอบกันค่ะ
นะเอามาเดี๋ยวอุ้มกิน
มาแล้ว
กินให้เป็นเวลา
หม้ออบลมร้อน เราก็วาง
โอเคไหม โอเคไหม เปิดโทรทัศน์ให้ดู
เดี๋ยวต้องจิ้มรูด้วยนะคะ ลืม ใช้ไม้แหลมจิ้มก็ได้
เปิดโทรทัศน์ให้ดูแล้ว
แต่ถ้าเป็นไส้หมูอะยัดตึงได้นะคะ ไส้หมูเขาจะไม่แตก
ไปนั่งดู
แต่อันนี้เป็นไส้เทียมต้องใส่หลวมๆเลย
ดูอีก
เผื่อเขาขยายด้วย
อย่าไปดูอีก อย่าไปดู ดูนี้
แล้วเราก็ปิดฝา ตั้งอุณหภูมิที่ประมาณ อุณหภูมิ อันนี้อ้อมตั้งไว้200 เกือบ250เนาะ เราก็ตั้งไปก่อน 20 นาที 20 นาที ใกล้จะได้เวลาแล้ว
ไม่ใช่เด็ก กินเอาเอง จะทำให้
เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าเป็นยังไง เป็นยังไง
จะไม่กิน
โอ้ สวยมากเลย แบบนี้เลย
ไปนั่งรอ
หอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม หอมเครื่องเทศ
ถูกแล้วจะกินหรือไม่กิน
หอมมากๆ สุกแล้ว คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ไส้กรอก ไส้อั่ว อบ หม้ออบลมร้อน ลองทำกันดูนะคะคุณผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้อ้อมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ